เกินคาดไปมากตอนแรกที่ไปก็ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ ช่วงนี้มกมุ่นกับ TikTok มาเกิน เลื่อน feed ไปทางไหนก็เห็นแต่คนพาเที่ยวไอเรามันไส้เลือดนักเดินทาง พอเห็นแล้วก็อยู่เฉยๆไม่ได้ จิตใจมันกระวนกระวายต้องไปให้เห็นกับตา วันนี้ก็เลยตื่นแต่เช้าไม่ใช่ไร แต่คืนนอนไม่หลับใจมันกระวนกระวายไปอยู่ราชบุรีซะแล้ว วันนี้ได้จะพาทุกคนไปชมอุทยานหินเขางูจังหวัดราชบุรีค่ะขับรถมาถึงแล้วก่อนเข้าชมอุทยานก็ขอเติมกันแดดสักฮิตก่อนเพราะเดี๋ยวต้องไปเจอกับแสงแดดที่แรงมากๆ ป้องกันไว้ก่อนดีกว่ามาแก้ทีหลังสายลุยแบบเราที่ขาดไม่ได้ก็คือกันแดดนี่แหละ จัดแจงตัวเองเรียบร้อย พร้อมแล้วก็ไปกันเลยสัมผัสแรกที่มาถึงรู้สึกได้เลยค่ะว่าแรงมาก ไม่ใช่เจ้าทีนะคะ แต่เป็นแดดนี่แหละ อุทยานหินเขางูเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ใครมาราชบุรีแล้วไม่ควรพลาดนะคะ เป็นที่เที่ยวเชิงธรรมชาติ บรรยากาศดีทิวทัศน์สวย อยากจะแอบกระซิบว่าเข้าชมอุทยานฟรีด้วยนะ ใครที่เป็นสายถ่ายรูปจะบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าสวยทุกมุมเลย แต่ต้องระวังลิงด้วยนะคะ เพราะว่ามีลิงอยู่จำนวนมาก วันนี้มันแอบขโมยน้ำด้าไปด้วยซนมากๆเลย แต่จุดไฮไลท์ที่ด้าอยากจะมาจริง ๆ ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ แต่เป็นอีกทีนึงเดี๋ยวด้าจะพาไป อยู่หลังอุทยานหินเขางูนี่แหละเขาเรียกว่ามุมลับเขางูห่างกันแค่ประมาณสองโลเดินทางมาไม่ยากนะคะ ใครที่จะมาคือตั้ง จี พี เอส มาได้เลย มุมลับเขางูด้าครับรถมาถึงว้าวกับสิ่งที่เห็นตรงหน้ามาเพราะมันสวยจริงๆ มีทางภูเขาหิน เอ่งน้ำแล้วก็ป่า ที่นี่เขาบอกว่าเล่นน้ำได้นะคะ แต่ไม่ควรเล่นเพราะว่าน้ำมันลึกมากๆดาข้อยกให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รู้สึกประทับใจ ได้ใช้เวลาอยู่ที่นี่หลายชั่วโมงเลยค่ะพอมาแล้วก็ต้องเซฟบรรยากาศให้คุ้มมากๆเพราะเป็นสถานที่ที่เราชอบ ไม่รู้ว่าเมื่อไรจะมีโอกาสได้กลับมาอีก ใครที่มีโอกาสได้เดินทางมาเที่ยวราชบุรีแล้วที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดนะคะฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ว่าได้จะพาไปเที่ยวไหนอีกบ๊ายบาย